โอ้กินอะไรเลยงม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  เนาะ นี่อย่างนี้โอ้ ก็นั่งสนิทกันพูด <laughs> จ๋อครับ กินก่อน กินก่อนเร็ว จ๋อ จ๋อครับ มากินก่อนเร็ว เอ๋ ลงมากินก่อน โอ้ย ให้ก็ตก มากินก่อนนี่ เร็ว ลงมากินก่อน ค่อยเกาเร็ว เอาละ โอ้ย ให้เกาตลอดเลย FC มีผักให้เยอะเลยจ๋อ มาเร็ว เนี่ยอ่ะ เนี่ย อืม โอ้ยเนาะ ไม่อร่อยเลยจ๋อ ก็จ๋อไม่กินน่ะ กรงจ๋อก็รกแล้วอ่ะ ดู มันผักเน่าๆด้วย ไม่ต้องให้จ๋อกินนะครับ เดี๋ยว เป็นอะไรไปอีก
เป็น
<laughs> ทักทายกันได้นะครับ นะครับชีวิตจ๋ออย่างเงี้ย เมื่อคืนฝนตกจ๋อนอนไหนจ๋อ อ้าวหลายหาวแล้วนะจ๋อ เอากี่หาวดี อ้าว เอาไง จะหาว่าเยอะเกินแล้ว อ่า